ออกมาเล่าประสบการณ์นะคะหลังจากที่หลงเชื่อหมอดูจนเป็นหนี้เลยนะคะสำหรับคุ้ณอ๊อฟ
โอ
ศุภณัฐที่เคยหลงเชื่อหมอดูมาทักนะคะบอกว่าให้ทำบุญตามที่บอกแล้วก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังจนเจ้าตัวเนี่ยเป็นหนี้ธนาคารหลักแสนบาทจนสุดท้ายนะคะคุณป้าเนี่ยเริ่มจับสังเกตหมอดูว่าเอ๊ะพฤติกรรมแบบนี้มันคล้ายกับพวกที่ติดพนันแน่นอนแล้วป้านะคะก็ได้เอาชื่อของหมอดูไปให้เพื่อนตำรวจเช็คดูก็เจอว่ามีคดีเกี่ยวกับพนันจริงๆทำให้เจ้าตัวนั้นต้องถอยออกมาค่ะ
สายบุญหนักก่อนโควิดเนี่ยแหละฮะ คือ มันก็เข้ามาในชีวิตเราด้วยความไม่ตั้งใจนี่แหละฮะคือมีอยู่วันหนึ่งก็ไป กินจังฟู้ดอยู่ที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ ก็ เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็มีหมอดูคนหนึ่งมาคว้าแขนไว้แล้วก็บอกสนใจจะดูดวงไหม
อา
ดูให้ฟรีเลยถูก 99% อ่ะได้ยินอย่างนี้เราก็มาคิดว่าเราก็ไม่ได้ดูมาหลายปีแล้วนะ
อา
ก็เลยไปทดลองดูฮะ จากนั้นก็เลยแบบติดครับงอมแงม พอติดงอมแงมแล้วก็เลยมันก็มีรายจ่ายเยอะขึ้นนะฮะ มันก็เริ่มมีความไม่สบายใจมากมากขึ้นเนี่ยนะฮะคือมันจะเป็นกราฟเป็นอย่างนี้เลยนะความสบายใจ เขาเรียกอะไรอะ สบายใจเรื่องดวงอะ
ค่ะ
เฮ้ยชีวิตต่อไปเราจะรุ่งโรจน์แน่นอนแล้วเงินมันก็ลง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  ครับผ่านมาหลายหลายเดือนอยู่ครับผมก็ เงินในบัญชีมันก็ลดลงฮวบฮวบฮวบฟังจนแบบมัน
คือเราเชื่อเรื่องดวงด้วยถูกไหมพี่อ๊อฟมันเลยทำให้เราแบบอะถ้าทำบุญชิ้นใหญ่เราอาจจะได้อะไรชิ้นใหญ่กลับมา
ใช่ ใช่ครับ ไม่ได้ดูดวงมานานแล้วก็เพราะว่ารู้ตัวอยู่ครับว่าถ้าเกิดไปเชื่อ เราจะเป็นคนที่เชื่อมากกว่าคนอื่นๆไงมันจะค่อนข้างที่จะแบบงมงายจะหลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะเลยไม่ดูรอบนี้มาดูปุ๊บเอ้ยไม่เอาไม่เอาสุดท้ายหลงจริงๆคือแต่ต้องบอกว่าการทำบุญมันก็ดีแหละมันทำให้แบบมันได้บุญจริงๆนะใช่ไหมแต่เราก็ต้องมีขอบเขตเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไม่อยากให้ใครๆมาเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อา
เดินสายกลางเอาไว้ดีกว่าทำบุญเพื่อเราให้เราสบายใจไม่ใช่ทำเพื่อให้แบบ ให้มัน
เออลำบากขึ้นมาอีกใช่ไหมพี่เป็นหนี้
ทำให้ มันแบบกัดกินตัวเองอะไรแบบนี้นะฮะเกิน500,000ฮะ พอเรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำบุญที่นี่เนี่ยมันต้องใช้เงินก้อนเยอะนะก็มีไปกู้มาบ้าง
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรเราอยากทำบุญเฉยๆ
อยากทำบุญด้วยปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าสร้างพระหรืออะไรพวกนี้ฮะแต่ว่ามันมาเป็นแบบบุญใหญ่บุญหนักไง เงินที่กู้มาอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบสูญสลายหายไปนะมันก็ได้คืนมาแล้วบางส่วนนั่นแหละ
แต่
ก็แค่แบบถอยออกมาแล้วก็สลับรางฮะเปลี่ยนชีวิตใหม่เอาดีกว่าเอาเป็นว่าชีวิตเราตอนนี้ไม่ให้มันลำบากก็ถือว่าเราก็สุขสบายพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอแล้วล่ะ
คราวนี้เป็นเรื่องหวานๆบ้าง
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ